ตอนนี้เราแทบจะหา microphone ที่เป็นแบบของถูกและดีเนี่ยมีเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ของถูกจะดีทุกตัวนะ หัวข้อที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือ USB ไมโครโฟนกับ XLR ไมโครโฟนเลือกแบบไหนดี ใช่ไหม ผมจะ พูดถึง standard ทั่วไปก่อนละกันเนาะ standard ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุนะหรือพวก สตูดิโอนะครับใหญ่ๆเลยระดับโลกเนี่ย หรือการที่จะพอดแคสต์นะครับรายการใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นแบบ XLR นะครับเป็นไมค์แบบ XLR แต่ว่า USB เนี่ยก็ดีนะไม่ใช่ USB ไม่ดีเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียก่อนละกันนะครับ XLR เนี่ยมันก็เป็นแคปซูลแบบนี้นะครับเนี่ยไมค์แคปซูลอันนี้อ่ะอย่าง อันนี้ก็เป็น XLR นะครับ XLR มันจะมีขนาด pin แบบนี้นะครับ เป็น3 pin นะครับ เชื่อมต่อมันจะเป็น3 pin ส่วน USB USB มันจะเป็นไมค์เหมือนกันนะครับเป็นแคปซูลเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวตรงตูดมันอะที่เชื่อมต่อมันจะเอาไว้เสียบพวกสาย USB นะครับเขาเลยเรียกว่าไมค์แบบ USB เนาะ นี่ไง เนี่ย XLR XLR คือด้านนี้นะ อันนี้คือ USB นะครับจะเห็นได้ว่าเชื่อมต่อต่างกันเลย นะครับ ไมค์ USB ที่ผมจะเอามาเป็นเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวฟังสิเลยดีกว่านะ อันนี้เป็น โหลดนะครับ NT USB เห็นไหม นะครับ จาก โหลดนะครับบางคนเรียกโหลดเนาะเดี๋ยวแกะกล่องกันข้างในก็จะมีคู่มือ แล้วก็ มีไมค์ซองกันชื้นอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋า นะครับ จากนั้นอันนี้ต่อไว้รอแล้วนะนี่นะครับเป็นไมค์จาก ยี่ห้อ Rode NT นะครับ USB เนาะ เห็นไหมอันนี้เป็นเขาเรียกว่า pop filter นะครับที่อยู่ข้างหน้าเนี้ย pop filter มันเอาไว้กันลมนะครับแล้วก็ กันเสียงที่เป็นตัวพอพานเยอะๆนะฮะ แล้วอันนี้ที่แถมมาก็เป็นขาตั้งนะครับแต่ว่ามันจะตั้งได้มันเหมาะกับตั้งบนโต๊ะนะครับ แต่ว่าก็ใช้ stand ได้เช่นเดียวกันนะแต่ในที่นี้ผมก็ทดลองที่เขาแถมมาให้ว่ามัน แถมอะไรมาบ้างแล้วจะซื้อมันจะคุ้มไหมเนี่ย ก็ ฝั่งนี้นะเป็น มันจะมีรูปไมค์เห็นไหม รูปไมค์กับรูปคอมพิวเตอร์ ถ้าใครยังไม่เคยรู้เรื่องของ Direct Monitor เนี่ย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ เรื่องของ Direct Monitor นะ โอเค ถ้ามาทางซ้ายเนี่ย เราจะได้ยินเสียงจาก microphone เนี่ย 100%เลยนะครับ แต่ถ้ามาทางขวาเนี่ย เราจะได้ยินเสียงจากคอมพิวเตอร์ 100% นะครับ เราก็จะ blend ได้ เช่นเราอัด backing track ใช่ปะเราก็จะแบบใช้เสียงจากคอมประมาณหนึ่ง backing track ครึ่งหนึ่ง เสียงจากไมค์ครึ่งหนึ่ง หรือว่า backing track 70%ไมค์ 30%ใช่ไหมแล้วก็ปรับเอา อันนี้ก็เป็น volume ของ headphone นะครับ ดีไซน์ในออสเตรเลียนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ผลิตที่จีน นะจ๊ะ pop filter แบบนี้เป็นแบบตะแกรงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนไม่ใช่ เป็นเหล็กเปล่าวะ นะครับ โอเค ตั้งไว้ก่อน ส่วน XLR อ่ะ หยิบมา อันนี้เป็นไมค์ dynamic นะครับ ก็เสียบง่ายๆ 3 pin จบๆ อันนี้คนน่าจะรู้จักนะครับ เป็นไมค์ standard ทั่วไป แต่ว่าช่วงนี้คนนิยมมาพอดแคสต์เยอะนะ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าอะไรเหมาะกับอะไร อ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ พูดคุยกันสักครู่ นะครับ XLR ครับพิชิตพลบอกงบ 5,000 แนะนำ อยากให้แนะนำ XLR ไมค์1ตัว 5,000 SE Electronic ได้ไหม หรือว่าเป็น MXL ก็ได้นะครับ V67 ไม่รู้เลิกผลิตหรือยังนะ หรือ MXL 990 อันนี้เคยใช้อยู่แล้วก็จบเพลงแบบกับฝรั่งด้วย นิกอภิวัตบอกว่าScarlett CM25 MK2 ดีไหมครับ ดีครับ ผมเคยมีอยู่นะครับ CM25 ตามจริง happy ทั้ง CM25 MK1 MK2 เลย ซัน SG ดีครับพี่ ได้ไมค์แล้วนะครับน้องซันก็เป็นคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับ ที่มาดูไลฟ์ผมแล้วผมก็แจกไมค์ไปนะ วันนั้นแบบโละของที่บ้านแล้วก็แจกจ่ายไมค์ให้กับคนที่ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็รายได้เนี่ยก็มอบให้กับมูลนิธิกู้ภัยสู้ภัยโควิดนะครับ มาต่อที่เรื่องของเรานะครับผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า USB ก่อนละกันนะ ก่อนที่จะ พูดถึงข้อดีนะครับผมขอสลับ test ไมค์ไปเป็น USB ของ Rode นะ จะได้ฟังเสียงกันด้วย ได้ยินไหมครับ อันนี้เป็นไมค์ Rode NT USB นะครับ ที่ผมเอาพูดอยู่เนี่ย เสียงที่คุณได้ยิน เสียงดีไหมอันนี้ไม่ได้ยินมอนิเตอร์ด้วย อ่าฮะ เป็นไง โทนเสียงได้ไหมครับ ถ้าใช้พูดแบบพูดคุยกัน เนาะ ทรง USB ก็จะเสียงประมาณนี้แหละครับ โทนประมาณนี้แหละครับ ใช้งานง่ายก็คือผมต่ออันเนี้ยปึ้งเข้าไปที่ USB ของคอมพิวเตอร์แล้วก็เจอเลย เดี๋ยวสับสวิตช์นะครับ มาใช้แบบ XLR หน่อยUSB นะครับ ข้อดีคือมันไม่ต้องงอ interface อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ข้อดีคือเสียบเข้าแล้วก็เจอ driver เลย มันมี driver ของตัวเองนะครับ พวก ไมค์ USB เนี่ยนะ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งสำหรับใครที่ใช้ พอดแคสต์นะ เป็นพวก podcaster ทั้งหลาย ก็มีอันเนี้ยไม่ต้องยุ่งยากเกี่ยวกับการทำเพลงก็ต้องไปตั้ง driver อะไร แค่มีซื้อ USB ไมค์มาเสียบปึ้ง แล้วก็เลือก driver ว่าเป็นยี่ห้ออะไร สมมุติว่า Rode Podcaster ก็เลือก driver เป็น Rode Podcaster นะ ถ้าไม่มีก็ install ดาวน์โหลดมาง่ายๆ เนาะไม่ต้องยุ่งอะไร อันนี้ง่ายมากสำหรับใครที่ใช้เป็นแบบคนพูดแบบยูทูบเบอร์อย่างเงี้ย หรือเป็นพูดอย่างเดียว พูดสอน USB จบ หรือไม่ก็เป็นแบบขายของออนไลน์อย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเหมาะนะข้อดีข้อนึงก็คือใช้งานง่ายนะครับ ไปใช้กับคอมตัวไหนมันก็ได้เหมือนกัน เช่นสมมุติผมใช้โน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งไปตั้งในห้องนะ ถ้าผมใช้เป็นแบบ XLR เนี่ย ผมต้องแบบมีนู่นนี่นั่นเยอะเลย ต้องไปลง driver ต้องไปลงนู่นนี่นั่น ต้องใช้ซาวด์การ์ดไปต่อพ่วงนะ แต่ถ้าเป็น USB เนี่ย ผมก็ยกไมค์ตัวเดียวไปใช้ในห้องได้เลยนะ สะดวกจริงๆ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่เป็น USB เนาะ ไมค์แบบ USB ก็คือราคาสตาร์ทเนี่ยมันถูกมาก ถูกแบบถูกจริงๆ มาพูดถึงข้อเสียนะครับ ข้อเสียของไมค์ USB นะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะ ข้อดีมันก็เยอะ แต่ข้อเสียมันก็ไม่ธรรมดานะครับ ข้อเสียเนี่ย อย่างตัวเนี้ยมัน fix sample rate นะครับ fix ความละเอียด sample rate ก็เหมือนอย่างเช่นวิดีโอเนี้ยก็มี frame rate ใช่ไหม เอาภาพมาต่อกันภายใน 1 วินาที อันนี้ที่คุณดูอยู่ก็เป็น 30 frame per sec ก็คือภาพ 30 ภาพเนี่ยมาต่อกันให้ได้ 30 ภาพใน 1 วินาที sample rate ก็เหมือนกันนะครับ ก็เอาเสียงจุดๆๆของเสียงเนี่ยมาต่อกันใน 1 วินาที เช่นตัวนี้มัน fix ที่ 48 นะครับ 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับ หมายความว่า 48,000 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยนะ sample rate ของมัน fix นะครับ มัน fix เลยเนาะ แล้วก็ bit rate มันอยู่ที่ 16 บิต ซึ่งสมัยนี้การทำเพลงเขาทำกันที่ 24 บิตกันหมดแล้ว iTunes เวลาเราส่งเพลงไปก็ require ที่ 24 บิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียมันนะครับ คือ driver มันก็จะไม่สะดวกนะครับสำหรับใครที่เอาไว้ทำเพลง สมมุติว่าเพื่อนส่งโปรเจกต์ 44.1 มา หรือเพื่อนส่งโปรเจกต์ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์มา เราก็จะทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับ ข้อเสียข้อต่อไปของ USB นะครับ คือมันปรับละเอียดไม่ได้นะ สมมุติว่าเราต้องการแบบ เราต้องการ gain ที่มากขึ้นนะครับ ถ้าเราเป็นแบบ ถ้าเราไม่เสียบ เพราะว่าไม่ได้เสียบ interface ไง มันเลยแบบเพิ่ม gain นิดหน่อยไม่ได้ ลด gain นิดหน่อยไม่ได้ อันนี้ก็คือมันไม่ค่อย flexible ไม่ยืดหยุ่นนะ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งคืออัดได้ทีละตัวนะครับสำหรับใครที่เอาไปทำเพลง มันจะไม่เหมาะกับ อัด เช่นกีตาร์โปร่งใช่ไหม ไมค์ USB 2 ตัวมันทำไม่ได้นะครับ มันจะยุ่งยากมาก เพราะว่าต้องไปเลือก driver ให้มัน driver โปรแกรมทำเพลงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Logic Protools Ableton ทั้งหลายแหล่เนี่ย เลือก driver เดียว สมมุติว่าเราเลือก Rode NT USB อ่ะ เลือก driver เป็น Rode NT USB เรา insert track เข้ามา เราก็จะเจออยู่ที่ track เดียว นะครับ ต่อให้เราไปซื้อมา 2 อัน มันก็ใช้ได้แค่อันเดียว เนาะ อัด 2 ตัวไม่ได้นะครับลำบาก แล้วก็ อีกอันหนึ่ง เกี่ยวกับการ direct monitor นะครับ ตัวนี้มัน direct monitor ได้ก็จริง อย่างที่ผมบอกมัน direct monitor ผ่านปุ่มตรงนี้ ได้ก็จริง แต่ว่า บางที เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้องการ อ๋อ ผมคิดออกแล้ว ข้อเสียของมันอะ direct monitor ก็เป็นอยู่ในนั้นนะ การได้ฟังมอนิเตอร์มากกว่า ไม่ใช่ direct monitor พูดผิดขออภัย ข้อเสียของมันคือการได้ฟังมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์เนี่ยมันจะได้แบบ หูฟังเท่านั้นนะครับ เราก็แค่ต้องต่อหูฟังเข้าอันนี้เนาะ แต่ถ้าเราอยากออกลำโพงเนี่ย มันจะไม่สะดวกนะครับ เราก็ต้องหาสายวายอย่างเงี้ยไปต่อออกลำโพงเนาะ มันซึ่งไม่สะดวกแรงขับมันจะไม่เท่ากันนะ นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งถ้ามันพังนะครับ คุณต้องเปลี่ยนไมค์ใหม่เลย นะครับ คือถ้าพังก็เปลี่ยนไมค์ใหม่เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้ามันพังก็เท่ากับว่า driver หาไม่เจอใช่ป่ะ หูฟังก็ไม่ได้ยินนะ แล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งลืมอ่านนะครับ คือมันมีให้เลือกน้อยมาก มันราคาถูกก็จริงนะครับ แต่มันมีให้เลือกน้อยนะครับ ในตลาดตอนนี้ ที่เจาะตลาด USB มาจริงๆมีน้อยเนาะ บางทีเสียงมันอาจจะไม่ตรง character เราถ้าเราเอามาทำเพลง คือมันไม่เหมาะกับการทำเพลงอ่ะ โอเค นี่ก็จบไปนะครับ ข้อดีข้อเสียของ USB ไมค์เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ เคนซันบอกว่าใช้พูดโอเคเลยครับซันเอจีไมค์ร้องบวกไมค์อัดหน้าตู้แนะนำทีครับ งบน้อย โอเค ไมค์ร้องบวกไมค์อัดหน้าตู้ SM57 หรือ SM58 ก็ได้ครับของ Shure หรือถ้ามีงบหน่อยก็พวก Beta 57 หรือ 58 อันนี้ Beta 58A นะครับ ดีครับ พวกไมค์ dynamic อ่ะมันจะเก็บเสียงหน้าตู้ได้ดีกว่านะครับไมค์ USB ใช้ซาวด์การ์ดคอมเลยใช่ไหมครับ เสียงจะไม่ดีเท่าต่อ interface ใช่ไหมครับ จากนิกอภิวัตไมค์ USB มันมีซาวด์การ์ดมันมี driver นะครับพูดว่า driver แล้วกัน มันมี driver ของตัวเองนะครับ แต่ละตัวก็จะมี driver ของมัน เช่น โหลดเราก็จะเห็นว่า driver มันในคอมเนี่ย นะครับ ถ้าผมเปิดหน้าจอให้ดูมันจะขึ้นว่าโหลด NT USB เลยเนาะมันเป็น driver เลยนะครับ ทำมา support อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมี driver ให้อัปเดตนะครับ แต่ว่ามันไม่ต้องง้อ interface เลยข้อดีคือมันเสียบตรงสำหรับพูดอะไรเงี้ย ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยอภิรักษ์ล่าประดิษฐ์ พี่เคยใช้ไมค์ USB ร่วมกับ interface บ้างไหมครับ เออปัญหามันเยอะครับ clock ไม่ค่อยตรงกัน เช่น บางทีผมทำโปรเจกต์ที่ 44.1 เนี่ย แต่ USB อ่ะ อย่างที่ผมบอกว่ามัน fix project ที่ 48 ตัวเนี้ยมัน fix ซึ่งทำงานร่วมกันไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราตั้งให้มันตรงอ่ะ ก็คือ input แบบนี้ output เป็นอีกอันหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเรามี interface แล้วเราจะมีมา USB ทำไมใช่ไหม 2Y Music Studio สรุปควรจะมีทั้ง XLR และ USB ครับ แต่ละตัวมีความเหมาะสมในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นซื้อทั้ง 2 แบบเลยใช่ไหมครับพี่ โอเคสำหรับผมนะ USB เนี่ย มันจะเหมาะกับคนที่ ผู้หญิงอะ่ะ เออ มีแบบ ผู้หญิงเขาไม่ต้องการแบบ เฮ้ย อะไรคือ sample rate อะไรคือ driver วะ อะไรคือต้อง sound card อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสียเงินครั้งเดียวจบพอใช้ได้พูดออกไลฟ์ได้ อะไรที่มันต้องการความสะดวกรวดเร็วนะครับ จริงๆผมก็ชอบบางโอกาสนะ เวลาไปข้างนอกเงี้ย ใช้ไมค์ USB ต่อคอมปึ้งเจอเลยนะครับ ต่อไปนะครับ XLR นะครับ XLR คือแบบนี้นะครับ แบบที่ผมพูดอยู่หรือ มันจะเป็น ตูดแบบนี้นะ Jack Connector จะเป็นแบบนี้ ข้อดีของมันนะครับ คือมันเป็นไมค์แบบสากล มันเป็นพอร์ตแบบสากล มันเป็นการเชื่อมต่อแบบสากลน่ะ ใช่ไหม เราจะใช้อะไรก็ง่าย การปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแบบง่ายมากๆนะครับ ไปสตูดิโอใหญ่ๆ ไปคลื่นวิทยุใหญ่ๆ เขาก็จะใช้ แบบ XLR นะครับ มันดูโปรกว่าด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงข้อดีข้อเสียของไมค์แบบ XLR นะครับ ก็คือข้อดีคือคุณจะมีตัวเลือกแบบให้เลือกเยอะมากนะครับ ในท้องตลาด คุณจะสามารถใช้ Dynamic ก็ได้นะครับไมค์ Dynamic เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์ก็ได้ อันนี้ก็ไมค์ Dynamic นะ ไมค์คอนเดนเซอร์ก็ได้ แล้วก็ คุณจะเลือกโทนไมค์อะไรก็ได้นะครับ คือคุณแบบ สนุกอะนะ เหมือนคนใช้กีตาร์แล้วใช้เอฟเฟกต์ก้อนนะเนาะ มันก็จะแบบอันนี้เอามาแปะอันนี้ อันนี้เอามาแปะอันนี้นะครับ เหมาะนะครับ สำหรับใครที่แบบต้องการทำงานในระดับที่ advance ขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือผมว่ามันโปรกว่าด้วยเนาะ คือมันโปรกว่า แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันทำงานนะครับได้ flexible มันยืดหยุ่นได้ สมมุติว่าโปรเจกต์มาเท่านี้คือมันไม่ fix คือไมค์พวกนี้มันเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ มันต้องมี audio interface เนี่ยเพื่อ capture สัญญาณอนาล็อกนะครับ แล้วก็ไปแปลงเข้าดิจิตอล แล้วก็แปลงดิจิตอลเข้าสู่อนาล็อก กลับมาสู่หูฟังหรือลำโพงมอนิเตอร์ให้ได้ยิน ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ผมได้มี คลิปนะครับ เป็น Signal Flow นะครับ ในการทำเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะนะครับ Signal Flow เดี๋ยวผมขอ search ก่อนแปะด้วย แล้วก็ใครที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ ไปดูคลิปนี้ได้ครับนะครับ ลิงก์ที่ผมเพิ่งแปะไปนะครับ เกี่ยวกับ Signal Flow ของระบบเสียงนะ คือไมค์ XLR เนี่ยไม่เกี่ยวกับ Sample Rate หรือ Bit Depth เลยเนาะ นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ คุณต้องมี Audio Interface เท่านั้น นะ เพราะ Audio Interface เนี่ยมันจะ ทำการ Capture สัญญาณของคุณ ของไมค์ตัวนี้ นะ อันเนี้ยผมเสียบเข้า SSL 2 Plus นะครับ เป็น Audio Interface นะครับ ก็สรุปได้ว่าไมค์ XLR เนี่ยใช้ Podcast ใช้พูดได้เหมือนกันเนอะนะ แต่ว่า คุณต้องมี Audio Interface ถ้าคุณใช้ ไมค์ Condenser นะ คุณต้องมี Audio Interface ที่สามารถจ่ายไฟ Phantom Power ได้ ไม่งั้นคุณจะใช้ ไมค์ Condenser ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ข้อเสียนะครับ คือมันพกพาไม่สะดวกนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณจะไปพอดแคสต์แบบคุณภาพดี แต่ใช้ไมค์ ใช้ซาวด์การ์ดยกไปร้านกาแฟข้างนอกมันไม่สะดวกนะครับ ไม่สนุกเอาซะเลยนะฮะ มาอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอเคอภิรักษ์บอกว่าหรือควรใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยแหละครับ ก็ถ้า เรามี interface อยู่แล้ว ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย นะ ทำเพลงใช้แบบ interface อะเสถียรสุดละปัญหาคุณจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคุณไม่ต้องมาเซตทุกครั้งที่ทำเพลงอะ ทำเพลงนี่มันเป็นงาน art ใช่ไหมมันต้องกลั่นมาจากหูกว่าจะบิ้วตัวเองให้มันอยู่ในห้องทำเพลงได้บางคนแม่งต้องอ่านหนังสือต้องฟังเพลงต้องดูหนังกว่าจะมี feeling ต้องรอตอนกลางคืนต้อง warm เสียงอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอการเซตถ้ามันแบบ เซตนานหมดอารมณ์นอนดีกว่านะ Sun SG บอกว่า SM57 58 นี่อัดทั้งร้องทั้งตู้ได้เลยไหมครับได้ครับ SM57 อัดทั้งร้องได้ SM58 อัดทั้งร้องได้57 เนี่ย สำหรับผมนะครับเคยเอามา ตอนที่ผมเรียนอยู่มหิดลน่ะก็จะมีคอนเสิร์ต recital แล้วก็ พวกห้องของที่เขาให้ยืมอุปกรณ์นะเขาก็จะมีแค่57นั้น58หมดก็เอา57มาให้นักร้องร้องเลย <laughs> คือดีอยู่ดีอยู่ แต่สำหรับผมส่วนตัว57อ่ะผมจะเอาใช้พวกกีตาร์พวก snare พวก คือถ้าเป็นโทนร้องผมรู้สึกว่า happy กับ58มากกว่าแต่ว่าถ้าเป็น แบบ ตู้กีตาร์อย่างเงี้ย57อ่ะชนะขาดนะครับเบต้า57ด้วย ไมค์ USB หลักพันมีตัวไหนแนะนำไหมครับเอามาพูด stream เกม ริวนพล ก็ หลักพันเหรอมีใครมีแนะนำไหมพวกไมค์ cast เกมมันเยอะแยะ อะไรนะเดี๋ยวผมจำไม่ได้ละ อ๋อพวก Logitech ก็ได้นะไมค์ USB ผมเคยมีอยู่ที่มันคล้องอย่างเงี้ย อ่ะ เนี่ยเคยมีตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว จริงๆไม่อยากขายของหรอกแต่ถ้าจะเอาก็ทักมานะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมคิดว่าเอามาพูด USB มันจะ ตอบโจทย์กว่า สักพักระบบเราไมค์เริ่มขยับขยายแล้วเราไม่อยากใช้ไมค์แบบพี่เบิร์ดแล้วนะครับมันใส่อย่างนี้แล้วมันก็ มีแบบเหมือน call center พูดสายอะนะ ไปเจอไมค์ AT 2035อันนี้น่าจะของ Audio Technica มือสองประมาณ 3,800 มีตัวไหนเลือก มีตัวเลือกอื่นไหมครับพี่ โห 3,800 นี่ก็สูงมันสูงเนาะสูงเกือบจะซื้อมือหนึ่งได้แล้วอะสูงเกือบจะซื้อมือหนึ่งได้แล้ว MXL ไหม 3,000 กว่าบาทรุ่นกลางๆถ้าแบบเก็บขึ้นไปได้ผมว่าเชียร์ไปโหลด NT1 ดีกว่านะ เหมือน self น้อยน้อยกว่าด้วยไอตัวเนี้ยไม่ ก่อนหน้านี้ผมเสียบหูฟังผมก็รู้สึกว่าน้อยมันเยอะกว่านะ ไม่เข้าใจว่าทำไมได้แค่ 16 บิต XLR ที่ยาวมีผลต่อเสียงไหมครับ อ๋อมีครับ XLR ที่ยาว แต่ว่าสาย XLR เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสาย balance สาย balance คือมันจะมีระบบ ground อยู่แล้วนะครับ มันจะลากได้ไกลกว่าพวกกีตาร์ ใครเคยเล่นกีตาร์บ้างพอสายแจ็คแม่งยาวอ่ะ พอสายแจ็คแม่งยาวเสียงแม่งเริ่ม drop เสียงแม่งเริ่มแบบเปลี่ยนไปเลยเนาะต่อไปไอ้คอมเมนต์นั้นก็เป็นเรื่องของ Signal Flow นะครับ ลองไปดูกันได้ microphone dynamic ที่สามารถจบงานร้องได้เป้าครับ พี่เคยทำไหมครับ ขอบคุณครับไอ้ตัวนี้ไง ตัวเนี้ยประมาณเป็นไมค์ dynamic ที่ไม่ง้อคอนเดนเซอร์เลย แล้วก็จะมีผมเคยทำเพลงกับBlue Indigo มันก็ใช้อันนี้ร้องแหละ มันก็มาร้องที่นี่นะ ก็เอาตัวเนี้ยไปให้มันร้อง แล้วก็ SM7B ก็เป็น Dynamic นะครับ แล้วก็Sennheiser MD421 ก็เป็น Dynamic ที่ไม่ง้อคอนเดนเซอร์เหมือนกัน จบงานได้ George Harrison นะครับ มือกีตาร์ The Beatles ใช้MD421 เนี่ย ออกงานแบบ ลองไป search ว่า While My Guitar Gently Weeps อะเพลงเนี้ยมันใช้ MD421 ของ Sennheiser นะ แต่คนไทยเอามาจ่อทอมเยอะ <laughs> แนะนำ XLR Rode และ interface ที่ใช้คู่กันทีครับ จากคุณ Frozen ครับก็ XLR Rode ก็ NT1A ก็ได้นะครับ เป็นเซตด้วยมี shock mount มี Pop Filter ให้ interface ก็ทั่วไปเลยครับ อยากรู้งบประมาณก่อนแล้วก็ความต้องการนะ SM57 ต่างจาก SM57 58 ต่างจาก Beta 57 58 อย่างไรครับ คุณภัคกร ก็ต่างกันเรื่องของ Polar Pattern นะครับ อย่าง 5758 SM นะ มันจะเป็นแบบ cardioid นะครับ ส่วน Beta เนี่ยมันจะเป็นแบบซูเปอร์ละ หรือบางคนเรียก hyper cardioid นะครับ ก็จะโฟกัสตรงนี้ได้มากขึ้น แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะโผล่มานิดนึงนะครับ เหมือนหมายถึงรับเสียงจากด้านหลังนะ ดูจากPolar Pattern ในตามในสเปคนะ Samson Go Mic ครับ USB ราคาประมาณ 1,300 Bose Smith Record ก็โอเคครับ แต่เอามาทำเพลงผมบอกว่ามันไม่น่าจะ work นะครับ My SE X1 ดีไหมครับ เออ เคยลองแล้วแหลมมากนะครับ <laughs> จากเมลเคยลองเอามาอัดร้องแล้ว เออ mix ยากมาก เป็น interface เริ่มต้นก็ได้ครับ ตอนนี้ผมขาดไมค์กับ interface หูฟังมอนิเตอร์ใช้ M40 ของ Audio Technica ใช่ไหมอยู่ครับ อ๋อ เมื่อกี้เขาถามอะไรมาเนี่ย งบ 10,000 ครับ เป็นนะครับ 10,000 นี่เป็นไมค์อย่างเดียวปะ อ๋อ โอเค เริ่มต้นก็ใช้ Focusrite ก็ได้ หรือเป็นพวก แต่จะไม่ค่อยชอบ MIDI Plus เท่าไหร่ ไม่ happy เท่าไหร่ Focusrite Gen 3 Gen 2 ได้หมด ไม่ต่างกันมากหรอกแบบ Minor Change แล้วก็ PreSonus ก็ได้นะครับ M Audio นี่ก็ดีนะครับ แบรนด์นี้แบบอยู่ในวงการแบบบันทึกเสียงมายาวนานนะRoland ก็ได้ Roland คนไม่ค่อยพูดถึงแต่ว่าผมชอบนะ Tascam ก็ได้นะครับ Tascam 2x2 หรือแบบ ไปหาอะไรที่มันได้แบบ option เยอะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใหม่นะการเลือก Audio Interface หลายๆคนเนี่ย อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปผมนะครับ เกี่ยวกับการเลือก Interface นะ เดี๋ยว แชร์ไปในนี้แล้วกันนะ แล้วก็ไปดูเอานะครับนะมันจะมีอยู่2ลิงก์นะครับทั้งหมด แปะเลยแล้วกัน เนาะ อันนั้นก็จะพูดไว้แบบ เรื่องเกี่ยวกับ interface ว่าตัวไหนดีตัวไหนคุ้มอย่างเงี้ย ไปลองดูได้นะครับที่ Draffytube เลยนะครับ ใครยัง ไม่เคยดูพวกคลิปความรู้ที่ผมแบบแบ่งปันไปเนี่ยเนาะเยอะมากๆนะฮะ คือคุณจะไม่เสียดายอ่ะแบบถ้าได้ดูคลิปแล้วไปซื้อนะ เห็นหลายคน เอ้ย ผมน่าจะดูคลิปพี่ก่อนไปซื้อนะครับ รู้สึกว่าเลือกผิด <laughs> มันจะมีอยู่2คลิปนะที่ผมทำไว้ไปดูได้ Frozen งบประมาณไม่เกิน 15,000 อ่ะ 15,000 นี่เฉพาะอะไรนะ เฉพาะ XLR และ interface ที่ใช้คู่กันใช่ไหม ก็ครึ่งหนึ่งก็เป็นไมค์แล้วกัน อีกครึ่งหนึ่งก็เป็น interface โอ้ ได้ SSL2 Plus เลยนะ SSL2 ก็ได้ หรือเป็นถ้าใช้ พอร์ตแบบ Thunderbolt หน่อย ใช้ Mac หรือ Windows ครับ ถามก่อน ตอบมาก่อนนะ มีมีนไมค์ที่จำลองไมค์ตัวอื่นพวก Slate Digital Thousand Lab น่าใช้ไหมครับ หรือควรไปใช้ไมค์ตัวจริงของมันดีกว่ากลัวจำลองไม่เนียน โอ้โห อันนี้เคยลอง Thousand นะครับ เหมือนที่โปรบักอินขายใช่ไหม เคยลองอยู่ที่บ้านพี่นิวก็ มันมีให้เลือกเยอะมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบ ชอบทดลองนู่นนี่นั่นนะ แต่ว่าเอาจริงถ้าไปลองไมค์จริงมีตังค์ซื้อเปล่า แพงนะ ผมว่าถ้าเล็ง Thousand ก็โอเคนะครับ แต่มันจะแบบ ออกดิจิตอลหน่อยนะครับ เคยลองแล้ว เพื่อนๆ ขอบคุณครับ ผมมี M-Audio Profile 610 ทำยังไงจะใช้กับ Windows 10 ได้ ซื้อทิ้งไว้ตั้งวันที่ทำอะไรไม่ได้เลย เอาแล้วทำไมไม่ดู support มันก่อนว่ามันใช้กับ Windows 10 ไม่ได้ นะ หรือมันเป็นไฟล์ Y ด้วยป่ะ นะครับ ลองซื้อจากไหนมา มันมีขายอยู่อีกเหรอ โบสมิธเรคคอร์ดนะครับ งั้นใช้ BM 800 ดีไหมครับ โบทถามว่านะ ผมว่าไป Samson ก็ได้นะครับโบท Samson เนี่ยเมื่อประมาณ ปี56 8 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้วนะครับผมเคยจะซื้ออยู่นะ Samson Go Mic ตอนนั้นประมาณ 2,000 น่ะตอนนี้ 1,300 แล้วเหรอคือจะซื้อมาแบบเวลาเอาไว้ประชุมอ่ะมันเล็กดีไงมันไม่รู้ว่าเป็นแบบ USB มานะตั้งไว้กลางห้องเลย ผมดูแล้วแต่ดูหลังจากซื้อ M Audio Profile 610 <laughs> นั่นไง นะครับก็ ใช้ Windows ครับจะเอาไปใช้อัดเสียงใส่คลิปบางทีอัดโคฟด้วย Windows ไม่มีพอร์ตอะไร Windows ไม่มีพอร์ต ไฟ Y ใช่ไหม รู้สึกว่า M Audio Profile 610 มันเป็นไฟ Y อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าหลายๆคนเสียดายไม่ได้ดูคลิปอะไรเงี้ยก็จะไม่รู้ว่าคอมที่คุณใช้มัน support อะไรบ้าง แล้วก็ไปซื้อแล้วก็พลาดนะ พลาดไปดิวดีเซลบอกเสียดายเลยนะครับ ถ้าไม่อยากซื้อพลาดนะครับแนะนำไปดูคลิปนี้